สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ มอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศ และในประเทศทุกๆท่านทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนที่กำลังจะเข้ามาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มอคค่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ จะพามาทานอาหารอร่อยอร่อยคล่องคออีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือนะคะ แกงปลากดหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ปลากดตอนตอนปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะ เขาก็จะมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมหวานอยู่แล้วนะคะ แต่หน้าปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะ เขาจะมีความมันด้วยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ก็เลยจะเอามาแกงสดๆให้เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมได้ชิมกันนะคะ เพื่อนๆคะ จะมาสาธิตจะมาบรรยายค่ะ จะมาบรรยายการแกงปลากดง่ายๆเลยนะคะ ปลากดของเราก็สดๆใหม่ๆเป็นหน้าหนาวนี่นะคะ ปลายฝนต้นหนาวนี่นะคะ ได้มาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ เราก็เอามาทำความสะอาดนะคะ ควักไส้ บังบังบังแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ สามถึงสี่ น้ำ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีหน่อไม้เปรี้ยวนะคะ หน่อไม้เปรี้ยวของเรานี่นะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้เปรี้ยวที่เราทำเองเลยนะคะ เอามาจากกอของเราก็ทำเองสดๆ ไม่มีไม่มีสารอย่างอื่นมาเจือปนเลยนะคะ ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ หน่อไม้เปรี้ยวของเราก็จะเป็นทำแบบบ้านๆนะนะคะ สะอาดสะอาดนะคะ เพื่อนๆคะ เราก็นำหน่อไม้เปรี้ยวของเรานี้มาชิมรสดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเปรี้ยวมากเราก็ไปล้างน้ำออกสักหนึ่งน้ำนะคะ ถ้าเปรี้ยวมากนะคะ ถ้าเราชิมดูแล้วพอดีก็ไม่ต้องล้างน้ำเลยนะคะ เพราะของเราสะอาดแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นเจือปนอยู่แล้วนะคะถ้าเปรี้ยวมากก็ต้องล้างออกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพอดีเลยค่ะ ไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบพอดีพอดีเลยนะคะ ต่อไปเราได้วัตถุดิบครบแล้วใช่ไหมคะ ก็ตามด้วยนะคะ การแกงปลากดใส่หน่อไม้เปรี้ยวนี้นะคะ ก็ทำง่ายมากเลยนะคะ จะอร่อยเหาะอร่อยมากเลยค่ะ ความอร่อยนี่มากเลยค่ะ จะทำง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เราไปทำเครื่องแกงกันสดๆเลยนะคะ ก็จะมีพริกเขียวพริกแดง เป็นพริกแห้งนะคะ หรือว่าพริกสดก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ตะไคร้นี่ไม่ไม่ต้องหั่นฝอยนะคะทุบพอแตกนะคะ ทำเป็นท่อนๆนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ เครื่องแกงของเรามีแค่นี้เอง หลังจากนั้นใช่ไหมคะ เราก็นำหน่อไม้เปรี้ยวของเราไปตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปประมาณท่วมเลยนะคะกะว่าเราจะได้ซดน้ำร้อนๆคล่องคอด้วยนะคะเพื่อนๆคะทีนี้ใช่ไหมคะ พอเราใส่หน่อไม้เปรี้ยวแล้วก็น้ำลงไปบางส่วนแล้วนะคะ กะว่าพอดีที่เราชอบเลยนะคะ ก็กะว่าให้ท่วมตัวปลาแล้วก็ให้ท่วมหน่อไม้เปรี้ยวของเราด้วยนะคะ จะได้สุกแล้วจะได้อร่อยด้วยนะคะ ก็ไม่ถึงกับมากไม่ถึงกับน้อยนะคะ ก็ใครที่ชอบ สายซดนี่นะคะ ก็ต้องใส่น้ำสักเยอะหน่อยนะคะ ก็ประมาณสักเลยมาสัก สองสาม ข้อมือเลยนะคะ กว่าจะกว่าปลาของเราจะสุกกันนะคะพอตรงนี้เราใช่ไหมคะ เราก็ใส่เครื่องแกงของเราลงไปเลยนะคะ พร้อมตะไคร้ทุบเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยตอนตอนที่หม้อยังไม่เดือดนี่นะคะ พอใส่ลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ปิดฝาไว้พักหนึ่งนะคะ อือหือ ตอนนี้นะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะ พอหม้อเดือดนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องนานนะคะรอให้เดือดสัก สองสาม นาทีก็พอนะคะ ก็ตามไปด้วยปลากดเลยค่ะ ตามด้วยพระเอกของเราก็คือปลากดนะคะ ตัวใหญ่ๆไซส์พอดีพอดีนี่นะคะ ไซส์นี้ก็จะพอดีมากเลยนะคะ ความมันของเขานี่อื้อหือมันแบบธรรมชาติอร่อยมากเลยค่ะ ก็ใส่ปลากดของเราลงไปเลยนะคะ เพราะว่าได้หอมกลิ่นสมุนไพรของเราออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนอีกห้านาทีนะคะ พอถึงห้านาทีนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เปิดฝาออกมานะคะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นของปลากดสดๆ กลิ่นของหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้เปรี้ยวออกมาทั้งกลิ่นของสมุนไพร หอมมากเลยค่ะ หอมทะลุจอไหมคะ หอมทะลุจอไหมคะ ขออภัยนะคะ ลิ้นพันค่ะ พอหอมมากพอสุกแล้วใช่ไหมคะ นี่ไงมอคค่าคุณย่าถึงว่าแกงไม่ยากเลย ก็ตามตบด้วยนะคะ ทีนี้แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ การปรุงรสนี่นะคะ แกงหน่อไม้เปรี้ยวใส่ปลากดหรือว่าปลากดหน่อไม้เปรี้ยวนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่เกลือป่นเลยนะคะ เพราะว่าเกลือป่นอยู่ในหน่อไม้เปรี้ยวแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือป่นนะคะ เราก็ใส่แค่น้ำปลาสักหน่อยนึงเหยาะลงไปแล้วก็ชิมดู อื้อหือ ก็พอดีแล้วแต่ใครที่ใครใครที่ชอบผงปรุงรสก็สามารถใส่ผงปรุงรสได้นะคะ แต่เมนูนี้นะคะ จะไม่ใส่ปลาร้านะคะ เพราะหน่อไม้เปรี้ยวกับปลาร้าเขาจะไม่เข้ากันนะคะ ถ้าใส่ปลาร้าเข้าไปเขาจะไม่อร่อยนะคะ นี่เป็นเป็นสูตรของมอคค่าคุณย่าเองนะคะเพื่อนๆคะ สูตรของมอคค่าคุณย่าจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ ต้องการกลิ่นของหน่อไม้เปรี้ยว หอมๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียว แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสักหน่อย ถ้าใครที่แพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชิมดูใช่ไหมอื้อหือ ตอนนี้หอมมากเลยนะคะ รสชาตินี้เปรี้ยวพอดีแล้วก็กลิ่นสมุนไพรนี่ก็หอมมาก แตะจมูกมากเลยค่ะ สุกแล้วนะคะเนี่ยก็ตามตบด้วยเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะนะคะ เราก็ตามเพื่อความจี๊ดจ๊าดนะคะ ตามด้วยลูกกระโดดนะคะ หรือว่าพริกกันนะคะ เป็นพริกขี้หนูสวนลูกเล็กๆนะคะ แต่ก็เผ็ดมากอร่อยมากเลยนะคะ พริกขี้หนูสวนนี้นะคะ ก็ตามตบลงไปนะคะ ทิ้งไว้ประมาณอีกหนึ่งนาทีก็พอนะคะ ขั้นตอนนี้จะสุกแล้วนะคะ ตามด้วย อย่างสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือใบก่อมเกาะหรือว่าใบนางตู่นะคะ ของเราลงไปนะคะ ใบนางตู่ใบก่อมเกาะหรือว่าใบแมงลักที่อย่างเดียวกันนะคะ ตามตบลงไปเลยค่ะ อือหือ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ หน่อไม้เปรี้ยวกับ ผักใบก่อมเกาะนี่นะคะ หรือว่าใบแมงลักเนี่ยค่ะ ก็จะเข้ากันมากเลยนะคะเพื่อนๆคะ ตามตบลงไปเลยนะคะ อือหือ ตอนนี้หอมสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยยกลงปิดไฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟร้อนๆกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆนะคะ อือหือ รับรองเนี่ยค่ะข้าวหมดกระติบข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนๆคะ มานะคะ มาชิมให้มอคค่าคุณย่าด้วยนะคะ รับรองว่าอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมให้จนจบ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ มารับประทานชิมแกงปลากดหน่อไม้เปรี้ยวกับคุณย่ามอคค่านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ